รายการ Petlover by Jerhigh เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยนะคะ อย่าลืมพาน้องหมาน้องแมวมาชมด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Petlover by Jerhigh นะคะ แน่นอนวันนี้แพรวมากับเจ้าเจ๋อนะคะ เพราะว่าที่นี่ที่แพรวมาเนี่ยเป็นสถานที่ที่เขาให้พาสุนัขมาได้ด้วย แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยนะคะ อาหารอร่อยมากด้วย แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยรายการของเรานะคะ นอกจากความน่ารักของสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยก็มีความรู้มาให้เหมือนเดิมค่ะ สาระความรู้ของสัตว์เลี้ยงนะคะ เคยสงสัยไหมคะว่า เอะเวลาที่เขาส่งสุนัขไปเมืองนอก หรือว่าสัตว์เลี้ยงไปเมืองนอกเขาทำกันยังไง ไม่ต้องสงสัยนะคะ เดี๋ยวแพรวจะให้พี่วานพาไปค่ะกับ Dream Team Canal Go Inter ไปเลย บินไป วืบ
ช่วง Showpet วันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูการส่งออกน้องหมาไปต่างประเทศกันครับ นี่คือน้องมัฟฟินจาก Dream Team Kennel ที่เตรียมตัวจะย้ายบ้าน Go Inter ไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์สำหรับขั้นตอนการดำเนินการนั้นจะเป็นอย่างไรตามไปชมกันเลยครับ
ก็เดี๋ยวเข้าไปพบเจ้าหน้าที่อะค่ะ แล้วก็เขาจะตรวจร่างกายแล้วก็พบคุณหมอด้วย
ก็ในส่วนของ การเดินทางนะครับ หากท่านขึ้นขึ้นเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับ ในการติดต่อเพื่อตรวจตรวจสอบแล้วออกใบอนุญาตเนี่ยก็จะต้องมาติดต่อที่สำนักงานการสัตว์สุวรรณภูมินะครับ เมื่อทราบกำหนดเดินทางนะครับ ก็คือภายใน สาม วันนะครับ ก่อนที่จะเดินทางเนี่ย ทางเจ้าของสัตว์นะครับ จะต้องนำตัวสัตว์นะครับ แล้วก็เอกสารต่างๆนะครับ มาติดต่อ เราจะตรวจสอบในส่วนของเอกสารนะครับ ตามเงื่อนไขของประเทศที่จะไปนะครับ พร้อมทั้งตรวจสุขภาพสัตว์ทั่วไปด้วยนะครับ ว่าพร้อมที่จะเดินทางและไม่มีโรคติดต่อนะครับ
เดินทางไปไหนคะ
ไปสวิตค่ะ
ไปสวิตสวิตเดี๋ยวใช้พาสปอร์ตนะคะ
พาสปอร์ตอ๋อ
มีมีพาสปอร์ตแล้วก็สมุดวัคซีน แล้วก็มีผลตรวจเลือดค่ะ
แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปต้องทำอะไรอะคะ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะต้องทำการตรวจสอบเอ่อสุขภาพสุนัขนะคะ เดี๋ยวรบกวนยืนถ่ายรูปที่จุดแดงๆนู้นนะคะ
หลังจากเราเช็คตรวจสอบเอกสาร ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับสุนัขก็จะได้รับการตรวจสุขภาพทั่วไปนะครับ เพื่อดูว่าสุนัขเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงพอที่จะขึ้นเครื่องเดินทางได้หรือไม่ครับ สุนัขได้ฝังไมโครชิปมาไหมครับ
อ๋อฝังมาแล้วค่ะ
ขอเช็คหน่อยนะครับ โอเคครับ ส่วนของไมโครชิปเนี่ยต่างประเทศเขาจะกำหนดว่าจะสุนัขจะต้องมีไมโครชิป นะครับทุกตัวที่ไป สำหรับบางประเทศอาจจะไม่ไม่ไม่ได้กำหนดว่าต้องมี ขอหมอตรวจสุขภาพหน่อยนะครับ ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปห้องนู้นกันเนาะไปรับเอกสารกันบัตรคิวเบอร์เก้า
หลังจากที่ยื่นเรื่องและตรวจตรวจสุขภาพสัตว์เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าของสัตว์ก็จะนั่งรอนะครับเรียกเรียกเพื่อรับเอกสารก็คือใบอนุญาตนำออกนอกราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ใบรับรองสุขภาพสัตว์นะครับ
นะเบอร์นี้นะคะ โอเค เบอร์เดียวกัน อ่า อันนี้นะคะ receipt fifty บาท
ค่ะ
นะคะ
เอาน้องมาเช็คสุขภาพเอกสารเตรียมเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยว วันพรุ่งนี้อะค่ะเดี๋ยวลูกค้าก็จะมารับที่ฟาร์มแล้วเราก็เอาเอกสารทั้งหมดให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็เอาเอกสารทั้งหมดที่เตรียมไว้ไปยื่นกับ เคาน์เตอร์ ค่ะแล้วก็เอาน้องขึ้นเครื่องได้เลยค่ะ
หลังจากจัดการกับเอกสารและก็ตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือน้องมัฟฟินก็รอว่าที่เจ้านายคนใหม่มารับ ซึ่งบินตรงมาจากสวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับ
Uh, I'm Patrick. Uh, I'm from Switzerland, and I just bought a little, very small little dog here. And yeah, it's already happened. <laughs> So I just arrived today, and I pick it up the dog, and uh, I'm gonna go home tomorrow again. So it's a very short trip uh, for a beautiful dog. Uh, our friend uh, told us about that dog. We saw that dog, and we ordered one, and yeah, I think he, he has a good life with us.
นี่ก็เป็นขั้นตอนการส่งออกน้องหมาไปต่างประเทศครับ จาก Dreamteam Kennel แหมดูน้องมัฟฟินไปถึงก็ฉายแววการโกอินเตอร์เลยนะครับ
โอ้ยเซ็ง
เซ็งอะไร
ก็ปวดข้อดิ
ปรึกษาหมอสิครับ
โฮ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 ต้องบำรุงข้อต่อเนอะ
ไม่เอาอะขม
ถ้าขมก็ขอบายนะครับ
ยากอะไร เขากินเล่นกันแล้ว Jerhigh Flexi Fix ไง
อือหือ
มีกลูโคซามีนและคอนดรอยติน ช่วยบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายในสองสัปดาห์
จริงเหรอ
ลองหามาทานดูสิ Jerhigh Flexi Fix
เจอมันซนมากเลยค่ะ มันเริ่มเป็นหนุ่มแล้วไม่ค่อยติดใครทั้งสิ้นในโลกนี้นะคะ แล้วดูดิ ว่าไง ชอบไหมที่เนี่ย แต่ตอนนี้นะคะ เจอกระซิบมาบอกมาว่าที่เจออยู่ไม่นิ่งเพราะว่ามีสาวคนหนึ่งเขารออยู่ค่ะ น้อง Atom My Idol นะคะ น้องคนนี้เนี่ยเพลงที่เธอเคยร้องเอาไว้กฎที่หนึ่งก็คือห้ามทิ้งกฎที่สองก็คือห้ามทิ้งกฎที่สามก็คือห้ามทิ้งกฎที่สี่ก็คือคือว่าง่ายๆทุกกฎห้ามทิ้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเลี้ยงสุนัขแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็ห้ามทิ้งเหมือนกันนะคะ ไปดูกันดีกว่าเพราะว่าเธอมีสัตว์เลี้ยงถึงสามตัวด้วยกัน ดูซิว่าจะเป็นอะไรไปดูกันค่ะกับช่วงนี้คู่หูคนดัง เย้
สวัสดีค่ะอะตอม My Idol ค่ะ ทักทายพี่แพรวด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านของอะตอมเองนะคะ แล้วก็ ไม่ได้เป็นแค่บ้านด้วยนะคะ เป็นโรงเรียนค่ะ โรงเรียนสอนร้องเพลงของอะตอมนะคะ ชื่อว่าวีชัย by อะตอม ซึ่งข้างในเนี่ย มีความสนุกรออยู่มากมาย <laughs> ไปตามไปดูกันดีกว่าค่ะ
จะรักกันก็ฉันเตือนด้วยความหวัง
รกมาก
เป็นแฟนฉันแล้ว
ไปที่ห้องใหญ่ดีกว่า คราวนี้จะไปกันที่ห้องเต้นซึ่งเป็นห้องใหญ่สุดของบ้านแล้วค่ะ
ลองถามคนที่เคยเป็นแฟนฉันสิหรือเธอจะลองดีก็เอา ก็หาฉันมีเต็มไปหมด
แล้วก็อ่านี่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 
ห้ามนี้ไม่มีหยุดก็ห้ามของฉันมันสุดๆบอกให้รู้เอาละ เป็นแฟนกับฉัน กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือ
ก็สำหรับคู่หูซูซีจริงๆแล้วก็รักเขาทุกตัวนะคะ แต่ว่าถ้าซีกันซีกันใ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 นอารมณ์ที่แบบชอบกัดกันตอนกลางคืน ก็คงจะเป็นแสนรักอะค่ะ แสนรักเขาจะเป็นคนที่อย่างที่บอกเป็นคนหยิ่งๆเชิดเชิดแต่เขาอะชอบหาเรื่องชวนเราเล่นตอนกลางคืน ตอนกลางคืนเหมือนเขาจะนอนห้องแม่กันใช่ไหมคะเขาจะนอนห้องแม่กัน แล้วก็อ่าเวลาเวลาที่เรานอนอยู่ข้างๆข้างๆแม่อย่างเงี้ยค่ะเขาจะแบบเหมือนมากัดเสื้อเราแบบ มาเล่นกับฉันสิ แล้วเราก็บอกไม่เอาไม่เล่น เขาก็จะแบบมาเล่นกับฉันสิ แล้วพอเราหันไปเล่นกับเขาจริงๆเขาจะแบบเหมือนขู่เรา ถ้าเห็นในคลิปอะค่ะแม่เขาจะลงคลิป เป็นรอตไวเลอร์เหรอลูก หนูเป็นชิวาว่าไม่ใช่เหรอคุณน้องดุคุณน้องดุ โอ้น้องดุมากโอ้ยใช่ไหมใช่ไหมรัก อย่างเงี้ยไหนอย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ยชอบอย่างเงี้ยไหน อ่าชอบเล่นชอบใช้ความรุนแรงแสนรักเนี่ย อ้าวพี่เป็น ค่ะก็สำหรับวีรกรรมของทั้งสามตัวนะคะถ้าแสบๆก็จะเป็นเริ่มที่แสนรักก่อนเลยจะเป็นช่วงที่อ่าแสนรักเขาจะมีบ้านที่เป็นอุโมงค์อะค่ะเป็นทำมาจากไม้หวายดัดเป็นกลมๆใช่ไหมคะก็ทำกันบ้านก็จะมีอ่ากล่องดินสอมีปากกามีสีอะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องใช้เมจิกในการที่แบบเขียนใช่ไหมคะ เราก็หันไปเอ๊ะหายไปไหนนะอ๋อไม่เป็นไรสีนั้นไม่ใช้ก็ได้เขียนไปเรื่อยอยากได้ลิควิดเอ้าลิควิดหายเขานั่งอยู่ข้างเรานะคะ แล้วก็ไปไปมามาของหายเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มรู้สึกว่าแบบผีหลอกหรือเปล่า <laughs> พอเราไปเดินหาท่านละค่ะไปเตะเข้ากับบ้านเขาดังกรุ้งกริ้ง เปิดเข้าไปในบ้าน ของทุกอย่างของหนูอยู่ในอุโมงค์ของแสนรักเหมือนแบบขโมยคือเขาเขา กึ๊บเขาก็วิ่งไปคืนแล้วก็เอาทีละอันเอาไปซ่อนเอาไปซ่อนถุงเท้าก็เช่นกันค่ะ วีรกรรมนี้ของสเปนนะคะก็จะเป็นเมื่อไม่นานมานี้ค่ะต้องต้องออกไปธุระค่ะต้องออกไปธุระข้างนอกซึ่งไอ้ระหว่างเอาของเข้าเราก็เดินเข้าเดินออกในบ้านเพื่อเตรียมของใช่ไหมคะแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆจ่ายค่าทางด่วนปุ๊บปั๊บหันไป สเปนอยู่ข้างหลังเขาก็ออกมาแบบ เฮ้เธอเอาฉันกลับคืนบ้านไม่ได้แล้ว ของน้องนะคะตอนที่เลี้ยงเขาแรกๆเลยคือเรายังเด็กมากเราก็ไม่รู้ว่าว่าความรักที่จะต้องมีให้หมา หรือสัตว์เลี้ยงอะค่ะมันเป็นยังไงเราก็จะจำโมเมนต์ในช่วงนั้นไม่ได้แต่ว่าช่วงที่จะประทับใจเขาที่สุดอะค่ะคือคือตอนที่ส่งเขาไปอยู่กับยายแล้วทุกปิดเทอมเราจะไปกลับไปที่สุราษฎร์ธานีอะค่ะเราก็ไปเจอเขาเอ่ออีกปีนึงเห็นเขาเป็นแผลรอยเย็บอยู่ช่วงเนี้ยค่ะก็คือบ้านตรงข้ามกับคุณยายเนี่ยเขาเลี้ยงหมาอาเซเชียนสองตัวแล้วเขาเป็นหมาตัวเล็กตัวเดียวในซอยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เหมือนแก่แล้วแล้วก็ไม่รู้อีท่าไหนไปโดนเขากัดมาแล้วไส้แตกไส้แตกแบบเย็บแผลกันเพิ่งเสร็จเสร็จเลยแล้วก็หนูก็ได้ไปเยี่ยมแล้วพอยายเล่าให้ฟังเราก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเหมือนแบบเขาน่าสงสารไม่ค่อยอยู่ที่นู่นนะคะทุกคนทำงานหนักคุณยายหนูทำสวนยางพาราแล้วก็ต้องขึ้นสวนบ่อยเขาก็ต้องอยู่บ้านกินกินอาหารแบบอาหารคนคลุกกับอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำให้แบบสุขภาพขนแล้วก็สุขภาพของตัวเขาเองไม่ค่อยดีนักอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบตัดสินใจว่าอืมเดี๋ยวอาจจะขอยายมากลับคืนมาที่นี่ดีกว่าเพราะตอนแรกที่ให้ไปเพราะกลัวยายเหงาวันที่เราจะกลับอะค่ะเราก็เปิดประตูจัดของทุกอย่างแล้ว เราก็กลัวว่าเอามาแล้วยายจะเหงายายจะร้องไห้เพราะยายก็ผูกพันกับเขายายก็รักมากอะค่ะเราก็เห็นเขาเองอะ เขาเขาคือ หนูเคยเห็นในละครไหมคะว่าเลือกใครไม่รู้จะเลือกใครดีรักทั้งคู่สโนไวท์ยืนอยู่ตรงกลางแล้วก็น้ำตาไหลมองทางยาย แล้วก็มองทางหนูแต่เหมือนอยากจะบอกยายว่าหนูขอกลับไปที่บ้านหนูเถอะนะยายเขาก็เหมือนแบบยายเขาเข้ามาแล้วเขาก็อุ้มแล้วก็ส่งให้หนูเลยยายบอกว่า มันอยากกลับมากับเราอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำตาเขาไหลแบบ ไหลลงมาเหมือนขนเลย
มา ตั้งมากมาย จะได้ไม่ถือสา เลิกกันเถอะเลิกเป็นเพื่อนกัน จะพูดคำหวานๆจะได้ไหมปลา จะว่าไง ไม่รู้เธอคิดยังไง ถูกไหมที่พูดมา
สำหรับความสามารถเหรอคะอันมีมากล้นของทั้งสามตัวทำอะไรไม่ได้เลยค่ะไม่รู้จะโชว์อะไรดีผมแต่ทุกตัวสามารถยืนสองขาได้นะคะ ถ้ามีอาหารนะคะ จะให้เป็นก่อน <laughs> ก็ตอนแรกเราก็คิดว่าเราอยากจะทำเป็นกิจกรรมการกุศลนะคะขึ้นมาอย่างหนึ่งจริงๆแล้วอยากจะจัดปีละครั้งอะค่ะแต่ว่าไปลงเอยที่ที่เป็นน้องหมาเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยก็ชอบหมาอยู่แล้วแล้วก็มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Facebook อะค่ะจะมีแต่หมาถูกทำร้ายหมาถูกฆ่าหมาถูกทรมานรัดปากทำนู่นนี่นั่นแบบทรมานกับเขาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีกลุ่มคนใจบุญที่ที่รับเลี้ยงแต่ว่าด้วยทุนทรัพย์ไม่พอด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขามีใจที่เลี้ยงน้องหมาอย่างป้าจุอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยติดต่อไปทางเขาอะว่าว่าเราอยากจะจัดกิจกรรมดีๆเป็นคอนเสิร์ตหอมอาคอนเสิร์ตเพื่อเพื่อช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากที่พอตัดสินใจว่าโทรชวนเพื่อนทุกคนแล้วคือเพื่อนทุกคนพอรู้ว่าทำเพื่อหมาค่ะทุกคนแบบไม่มีใครปฏิเสธค่ะรีบรีบมากันแล้วก็ดีใจที่ที่เราได้จัดกิจกรรมขึ้นมาครั้งแรกแบบนี้แล้วแล้วทุกคนในงานให้ความสนใจมาร่วมกันเยอะค่ะอย่างในงานก็น่าจะประมาณแบบ สองร้อยกับสามร้อยคนนะคะที่แบบซื้อบัตรเข้ามาร่วมงานกันนะคะร่วมทำบุญกันในครั้งนี้ค่ะ ถ้าเพลงเหรอคะก็คงจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับหมาค่ะเป็นเพลงของน้องเกลละกันเพลง I am your dog ค่ะ เพื่อนรักฉันเอาหมามาฝากไว้มันชื่อปั๊ปปี้ดู สีขาวขาวหัวฟูฟู
และหน้าที่ฉัน ต้องเป็นพี่เลี้ยงให้กับมัน เอาอกเอาใจทุ วัน มอบความรักและเอ็นดู
สำหรับอะตอมนะคะก็เร็วๆนี้นะคะก็จะมีซิงเกิลใหม่ค่ะก็ย้ายบ้านใหม่เนอะอยู่กับ บี ซี Tero นะคะก็ยังไงฝากติดตามผลงานกันด้วยก็ออกมาในรูปแบบใหม่ค่ะก็จะเป็นวงผู้หญิงล้วนนะคะเล่นดนตรีร้องเพลงกันนะคะก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ช่องทางการติดต่อก็มี Instagram นะคะก็พิมพ์ว่าอะตอม My Idol ได้เลยนะคะ A T O M M I C I D O L ค่ะแล้วก็ แฟนเพจนะคะ Facebook แฟนเพจนะคะก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อะตอม ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้า ค่ะก็จะมีอัปเดตว่าวันนี้มีคิวงานที่ไหนมีลงรูปกันค่ะมีรูปแสนรักด้วยมีรูปสโนว์ด้วย อ่าค่ะแล้วก็โรงเรียนนะคะวิชาบายอะตอมค่ะก็ยังเปิดรับสมัครน้องๆอยู่นะคะมีวิชามากมายหลายอย่างเลยก็ยังไงก็ฝากน้องๆแล้วกันใครสนใจนะคะสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ของคุณแม่พี่อะตอมนะคะ
อยากกระโจนทะยานขึ้นไป ให้สุดขอบฝัน อยากจะบินขึ้นไปสู่ฝันให้สุดขอบฟ้า
ไม่ดีแน่ ถ้าเขาต้องฝันสลายเพราะไขข้อเสื่อม Jerhigh Flexi Fix มีกลูโคซามีนและคอนดรอยติน
ช่วยบำรุงกระดูกอ่อนและข้อต่อให้ดีขึ้นภายในสองสัปดาห์
ตามความฝันไป
Jerhigh Flexi Fix
เจอเจอดูโล่งๆนะตัวเนี่ยต้องการอะไรที่เป็นดิสนีย์หน่อยไหมสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชอบให้สุนัขนะคะหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยใส่เครื่องประดับเสื้อผ้าอะไรที่เป็นดิสนีย์ค่ะเพื่อนแพรวทำนะคะเป็นรุ่นน้องแพรวค่ะชื่อน้องยุ้ยนะคะเขาทำมาค่ะแล้วก็เป็นถูกต้องตามลิขสิทธิ์เลยนะคะของดิสนีย์เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเสื้อผ้าอ c เซสซอรี่จะน่ารักขนาดไหนไป
สวัสดีค่ะ ชื่อยุ้ยนะคะเอ่อเป็นเจ้าของบริษัท Petlosophy นะคะ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าลิขสิทธิ์สัตว์เลี้ยงอะค่ะดิสนีย์นะคะ จริงๆ เกิดจาก สาม เหตุผลเนาะ เหตุผลแรกก็คือน่าจะเหมือนกับเจ้าของธุรกิจที่เข้ามาในวงการนี้ก็คือเป็นคนรักสัตว์ พอรักสัตว์ก็ชอบช้อปปิ้งใช่ไหมคะ พอชอบช้อปปิ้งก็ไปเห็นสินค้าที่ญี่ปุ่น แล้วก็เกิดไอเดีย ส่วนที่สองก็คือเออเรามองว่ามันมีช่องว่างทางการตลาดตรงนี้เนาะที่แบบเมืองไทยยังไม่มีลิขสิทธิ์เสื้อผ้าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอ่อเป็นเหตุผลที่สอง อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเอ่อที่บ้านนะคะเป็นมี background เป็น garment อยู่แล้วนะคะแล้วก็ หุ้นส่วนที่เข้ามาร่วมหุ้นกันเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องการออกแบบ สินค้าก็เลยทำให้เป็นจุดเริ่มต้นในการเริ่มต้นธุรกิจตัวนี้ แบรนด์ดิสนีย์เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ ทั่วโลกรู้จักนะคะแล้วก็ตัว แบรนด์ดิสนีย์เองเนี่ยเขามีโปรโมททำการตลาดแบรนด์ของเขาเองด้วยเราก็เลยมองเห็นว่าเออ ดิสนีย์เนี่ยน่าจะเป็นตัวแบรนด์ที่นำมาพัฒนาสินค้าได้ดีเพราะว่าเขาโปรโมทด้วยเราก็โปรโมทด้วยไปพร้อมๆกันค่ะแล้วก็อีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือดิสนีย์เนี่ยมีการ์ตูนค่อนข้างเยอะนะคะณวันนี้เนี่ยเรามี การ์ตูนที่อยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์ที่เราถือเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ ตัว เวลาเราออกแบบผลิตภัณฑ์แต่ละตัวของดิสนีย์ค่ะเราต้องผ่าน approval จาก Walt Disney นะคะ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็อเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสินค้าที่เราออกแบบมาเนี่ยกว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างมากแล้วก็สินค้าเราเนี่ยเราต้องคอนเซปต์ต้องต้องโดนนะคะแล้วก็สินค้าต้องดีแล้วก็ราคาต้องจับต้องได้ ก่อนอื่นขอแนะนำเป็นคอลเลกชันเสื้อผ้านะคะ จริงๆเรามีสินสินค้าที่เป็นเสื้อผ้าเยอะมากแต่ว่าอันนี้ก็จะนำเสนอตัวนี้เป็นคอลเลกชันใหม่นะคะก็คือจะเป็นเสื้อแฟนซีที่เป็นคอลเลกชัน Disney Princess ก็คือน้องหมาใส่แล้วฟรุ้งฟริ้งแน่นอน ผลิตภัณฑ์อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพวกปลอกคอสายจูงเสื้อพยุงตัวเนาะอย่างอันนี้ก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่ที่ที่เราออกมานะคะก็คือเราจะออกแบบมาเนี่ย ให้เป็นลักษณะแฟชั่นก็คือใส่จูงแล้วยังยังสวยด้วย ค่ะผลิตภัณฑ์อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่นอนสำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะอย่างอันนี้เอามาแค่ สองคอลเลกชันนะคะก็จะเป็นคอลเลกชันโดนัทนะคะทรงโดนัทก็คือหน้าตาเหมือนโดนัทเลยก็เป็นมิกกี้เมาส์แฟนซีแล้วก็มินนี่เมาส์แฟนซีนะคะแล้วก็จะเป็นคอลเลกชันของ กลุ่ม Toy Story นะคะเราก็จะมีตัวที่เป็นพระเอกของเขาสอง สอง สองตัวก็คือตัว Buzz Lightyear นะคะแล้วก็ตัว Woody Toy Story นะคะ อนาคตเนี่ยเราก็ จะพัฒนาสินค้าแล้วก็เพิ่ม variety ให้มากขึ้นนะคะณวันนี้เนี่ยเราโฟกัสที่ของสุนัขแต่อนาคตเนี่ยเราจะออกผลิตภัณฑ์สำหรับแมวด้วยนะคะก็อยากให้ติดตามกันต่อไป ก็สำหรับผู้ที่สนใจนะคะสินผลิตภัณฑ์ของเรานะคะดิสนีย์เนี่ยก็จะวางขายอยู่ตาม pet shop นะคะซึ่งก็จะมีทั้ง pet shop ที่มีสาขาและไม่มีสาขาอยู่ตามห้างต่างๆเดอะมอลล์เซ็นทรัลนะคะแล้วก็อย่างที่นี่ Pet Club นะคะที่เป็น เจ้าของสถานที่ที่ให้ได้ใช้นะคะแล้วก็ มีอยู่ที่ห้างเซนนะคะเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นหกนะคะแล้วก็ณวันนี้เนี่ยเรากำลัง ขยายสถานที่ขายก็คือเรากำลังเปิดรับตัวแทนจำหน่ายต่างจังหวัดด้วยนะคะก็ผู้ใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
เป็นยังไงล่ะคะ ได้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงกันไปแล้วใช่ไหมล่ะ เจอเจอเจอตส่งส่งส่งคนหน่อยส่งคนหน่อยหันหน้าไปเร็วอ่ะจึ๊บวันนี้พากับเจอไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าคิดถึงเราเมื่อไหร่แล้วก็เข้าไปดูใน YouTube ได้แล้วนะคะ รวมทั้งเข้าไปดูใน Facebook หรือ Instagram ก็ได้ค่ะ Petlover by Jerhigh ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณสถานที่ด้วยค่ะ If it is สถานที่น่ารักมากกะว่าจะ พาเจอไปโดดน้ำดีไหมนะ อะไร <laughs> พูดนี่แปลว่าอะไร โดดเชือกกัน ตึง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  งงงง มึน ดูดูดูเดินดูเดินแน่แน่แน่
ส่วนสาวน้อยคนนี้นะคะมาเป็นคนที่สองค่ะ เป็นชิวาว่าขนยาวตัวเมียนะคะ ตอนแรกซื้อมาเขาบอกว่าเป็นทีคัพ <laughs> เดี๋ยวนี้คับมากเลยค่ะเสื้อผ้าเนี่ยคับปึงเลย ถ้าสมมติว่าอยู่บนเตียงอะค่ะ ถ้าจับเขานอนหงายแล้วแบบไปเล่นกับเขาเงี้ยเขาจะ